มาถึงเวลาของจริงแล้วฟุตบอล7สีปี 2568 เดือดตั้งแต่รอบคัดเลือกหลายโรงเรียนเนี่ยฟอร์มดีมามืดก็มากันพรึบเลยมาก่อนจะไปลุยกันเนี่ยก็ขอฝากพี่ๆนะเพื่อนๆสมาชิกหน้าช่องท่านใดที่สนใจที่จะเข้าร่วมตลาดหลักทรัพย์เกี่ยวกับการลงทุนฟุตบอล7คนเนี่ยทางเข้าเนี่ยอยู่ใต้คลิปใต้โปรไฟล์ใต้คอมเมนต์นะมีคำอธิบายและรายละเอียดไว้หมดแล้วเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีจะเล่นเดียวหลักสิบเท่านั้นนะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันมีครอบครัวคนรักฟุตบอล7สีอยู่ด้วยกันเนี่ยพรึบเลยตอนนี้เนี่ยพักเบรก4วันก่อนจะไปลุยรอบแรกในรอบ256ทีมเริ่ม17ตุลาคมนี้นะทีมวาง A เนี่ยลงเตะรอบ128ทีมวันที่24ตุลาคมนะเช่นภัทรบพิตรแชมป์เก่าราชวินิตบางแก้วรองแชมป์สุรศักดิ์มนตรีอัสสัมชัญวิชูทิศและทีมอื่นส่วนทีมวาง B เนี่ยเจอกันในรอบแรกวันที่17ตุลาคมนะเช่นปทุมคงคาสวนกุหลาบอัสสัมชัญศรีราชาธนาคารออมสินบ้านแพรกอัมพวันและทีมอื่นๆส่วนกำหนดการแข่งเนี่ยรอบ256ทีม 17-23 ตุลาคมนี้รอบ128ทีม 24-27 ตุลาคมนี้รอบ64ทีม 28-29 ตุลาคมนี้รอบ32ทีม 30-31 ตุลาคมนี้รอบ16ทีม 1-2 พฤศจิกายนรอบ8ทีม 4 พฤศจิกายนรอบ6 พฤศจิกายนชิงแชมป์เนี่ยวันที่ 8 พฤศจิกายนนะส่วนสนามที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยมีสนามเทพหัสดินสนามจุฬาและสนามจินดาลักษณ์ส่วนรอบรองเนี่ยและรอบชิงจะไปดวลกันที่สนามศุภชลาศัยส่วนพี่ๆท่านไหนเนี่ยเชียร์โรงเรียนไหนกันบ้างเนี่ยคิดว่าใครจะเข้าชิงเข้ารอบต่อไปก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับใครที่สนใจลงทุนเชียร์บอลแบบมีลุ้นครอบครัวเดอะนายซ้ายเวย์เปิดแล้ววันนี้น้ำดีเล่นง่ายเริ่มต้นหลักสิบส่วนทางเข้าเนี่ยอยู่ที่ใต้คลิปใต้โปรไฟล์ใต้คอมเมนต์ฉันวางรายละเอียดไว้หมดแล้วปีนี้มันแน่นอนครับกับฟุตบอลแชมป์กีฬา7สีปี 2518 เจอกันที่สนามครับสวัสดีครับ
เสียบมุมดิกเลยครับลูกนี้ ทั้งน้ำหนักทั้งทิศทางครับ มาครบครับ
ที่เปิดโอกาสทุกทีมครับนี่ครับ
โอ้ มีไหว้ก่อนด้วยครับ
โอ้โห โอ้โหไหว้ก่อนเลยครับ